ไกด์ดวงชะตาในสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับคนวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้มีสัปดาห์ที่เรียกว่าจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเยอะเป็นพิเศษนะครับแล้วก็รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านนะครับแต่ข้อดีคือมีเงินเข้านะฮะใครที่แบบรอคอยเงินบางครั้งอาจจะเป็นเงินโดยตรงเลยคือเงินเดือนนะครับแต่ว่าคำว่าเงินเดือนนี่บางทีบอกว่ามันก็ต้องเข้าตามปกติไม่ครับช่วงนี้รู้ไหมว่าหลายคนที่ถูกลดเงินเดือนหรือว่าถูกเลื่อนเงินเดือนหรือว่าไม่จ่ายเงินเดือนนะครับละเยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้น แต่คนวันจันทร์นะครับมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือนเข้ามานะเพราะฉะนั้นก็ happy ในระดับหนึ่งนะแล้วก็เรื่องต่อมามันมีเงินพิเศษด้วยครับบางคนอาจจะได้เงินจากการลงทุนเงินจากรายได้ที่มีคนมอบให้หรือว่ามีงานพิเศษเข้ามาเลยทำให้ได้เงินนะครับใดๆก็ตามมันคือมีเงินพิเศษเข้ามาในช่วงนี้ละกันเนาะแล้วก็เรื่องของการงานโอ้อันนี้ปวดหัวนิดนึงนะครับมีคนที่ทำให้งานมันปวดหัวยกตัวอย่างครับ อาจจะสมมติคุณมีเซนส์งานนะครับหรือว่ามีการติดต่ออะไรกับ ลูกค้านะฮะหรือว่า คุยงานนะครับในช่วงนี้การประสานงานการเข้าใจใน ให้มันตรงกันเนี่ยมันไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นปัญหามันคือเรื่องของการประสานงานปัญหามันคือเรื่องการเข้าใจไม่ตรงกันปัญหามันคือเรื่องของการพูดอย่างทำอย่างนึงนะครับคือเราก็ตามตรงๆในแบบนี้นะครับแต่ว่าคู่กรณีหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งครับเขาอาจจะฟังแล้ว ไม่ทำตามฟังแล้ว ทำแล้วเลื่อนหรือว่าชักช้าอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นตามงานครับช่วงสัปดาห์นี้เน้นย้ำของการตามงานเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะทำไม่ทันนะครับแล้วก็ คนที่ว่างงานในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะครับบางทีอาจจะเป็นข่าวดีแบบเรียกสัมภาษณ์ก็ได้นะฮะบางทีอาจจะยังไม่แบบลงตัวเป๊ะๆแต่ว่ามันมีอะไรที่ดีๆเข้ามาหรือสัญญาณดีๆอะไรเข้ามาบ้างแล้วนะฮะข้อดีอย่างหนึ่งบางคนเรียกว่ามีคนช่วยเหลือนะ ยกตัวอย่างอย่างครับสมมติว่าเราหวังผลเรื่องของงานหรือเรื่องของเงินนะครับหรือต้องการให้ใครช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งมีดวงที่ เขาจะทำให้แล้วก็ทำให้แบบดีด้วยแล้วก็ เผลอๆผมว่าอาจจะมีเรื่องของบุปการีหรือคนที่เรารู้จักนะครับหรือคนที่เราใกล้ชิดเนี่ย มีการมอบเรื่องของเงินทองอะไรบางอย่างหรือช่วยเหลือบางอย่างให้ได้ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีพื้นดวงคนวันจันทร์นะครับจริงๆเป็นดวงเขาเรียกแม่พระนะฮะ คนวันจันทร์คือผู้หญิงคนวันอาทิตย์คือผู้ชายเป็นสัญลักษณ์นะครับพระจันทร์คือกลางคืนหรือว่าเป็นน้ำนะครับพระอาทิตย์คือกลางวันนะครับหรือว่าเป็นไฟนะครับเพราะฉะนั้น คนเกิดวันจันทร์หรือคนเกิดในวันนี้ครับจุดเด่นคือสัปดาห์นี้นะมีคนเรียกว่าให้การต้อนรับหรือว่าให้ข่าวดีหรือว่าอำนวยความสะดวกอะไรบางอย่างให้นะครับหรือบางคนให้งานพิเศษก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเจอนะครับเงินกับงานนะครับคุณกำลังจะได้อะไรบางอย่างเข้ามาหรือมีข่าวดีๆอะไรบางอย่างเข้ามาอาจจะเป็นข่าวดีที่ ไม่มากนักนะครับจำนวนนะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีอะไรดีๆเข้ามานะครับฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ก็มีข่าวดีเรื่องเงินหรือเรื่องงานนะครับเรื่องความรักอันนี้ก็ยัง ยังพอไปวัดไปวาได้นะครับเรียกว่าช่วงนี้ใครที่โสดนะครับก็มีคนเข้ามาหรือว่าอยากคบอยากคุยอยากจีบแต่ว่ามันยังไม่ใช่ ต้องตัดสินใจนะครับยังไม่ใช่เวลาตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้น เขาอาจจะมีอะไรที่แอบแฝงบางอย่างอยู่แล้วเรายังไม่รู้อะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นก็อยากให้คุณดำเนินการคุยกันตามปกติอย่าเพิ่งรีบเร่งรัดเนี่ยอย่าเพิ่งรีบเร่งรัด แล้วคุณจะเห็นอะไรมากกว่านี้นะครับแล้วเราสิ่งที่เราเห็นอยู่ที่เราจะพอใจไม่พอใจมากกว่าฉะนั้นเรื่องของการงานนะครับในช่วงนี้เด่นเรื่องเงินก็เด่นเรื่องความรักอันนี้จะต้องคลุมเครือนิดนึงหรือว่าอาจจะทำให้มีเรื่องแบบเคืองอารมณ์บ้างนะครับสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะครับคนวันจันทร์ ในช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังคือค่าใช้จ่ายจะสูงคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายออกนอกบ้านก็ค่าใช้จ่ายละแต่บางทีไม่ตัวเราก็แฟนเรา มันมีการต้องถูกกับจำกัดงบนะครับในการทำอะไรในแต่ละเดือนฉะนั้นก็ save เรื่องเงินทองเอาไว้นิดหนึ่งนะเรื่องสุขภาพร่างกายครับวันนี้มีอาการปวดหลังบ่าไหล่นะฮะในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็อาการปวดบางคนไมเกรนปวดหัวเลยนะครับหรือเป็นไข้เลยนะนั้นใช้สายตาเบาๆหน่อยเนาะแล้วก็คน บุปการีนะครับระวังอย่าให้ท่านเดินทางบ่อยหรือว่าอย่าให้ท่านออกไปไหนบ่อยนะมีดวงบุปการีป่วยจากนอกบ้านฉะนั้นออกไปนอกบ้านนะครับบางทีอาจจะแดดร้อนเวียนศีรษะก็ได้นะครับแต่ว่านอกบ้านช่วงนี้ถ้ามองมันก็เป็นภัยที่แบบโควิดเนาะมันก็น่ากลัวใหญ่เพราะฉะนั้นต้องเตือนนะครับว่าอย่าออกบ้านบ่อยกลัวนะครับแล้วก็ท่านจะได้ระมัดระวังแทนด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องของลูกใครที่มีลูกครับในช่วงนี้ลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยง happy มากเป็นกำลังเขาเรียกเป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจให้เราก็เป็นอย่างดีนะครับให้กับตัวเรานะฉะนั้นอยู่ใกล้ลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงดีมากในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็เผลอๆมีโชคจากสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีโชคจากลูกหลานด้วยนะอยู่ที่ว่าเราผูกพันกับใครนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะให้โชคให้ลาภอะไรบางอย่างคนบางคนพอมาบอกว่าโชคลาภปุ๊บนึกถึงลอตเตอรี่เลยนะ แล้วก็นึกถึงไปอีกนะอ๋อโอเคลูกใช่ไหมฉันมีลูกนะอายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าวันเกิดวันที่เท่านี้อะไรครับหรือว่าปีเกิดอะไรเงี้ยนะฮะเรียกว่าถ้ามีโอกาสถ้ามีโชคยังไงมันจิ้มเลือกเลขอะไรมันก็ตรงแบบนั้นแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ในโซนลูกหลานและสัตว์เลี้ยงเรานะครับประการต่อมาเรื่องของการเรียนช่วงนี้มุมดาวจะมีข่าวดีเรื่องการเรียนนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็ค่อนข้างดีเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะครับเรื่องของ ความรักอีกนิดนึงนะครับพื้นดวงชะตาต้องระมัดระวังการทะเลาะขัดแย้งเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับบางทีมันอาจจะ มี ใครสักคนหนึ่งนะครับพูดไม่เข้าหูนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามอย่าอยู่ใกล้เกินนักนะครับแต่ก็อย่าห่างเกินนะฮะแล้วก็พยายามใจเย็นๆนิดนึงนะครับจะมีเหตุให้ขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกันบ้างได้บ้างนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้มีเลข6เลข1เลข3เลข0นะครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข2ครับสีที่ถูกโฉลกครับมีสีเขียวนะฮะสีน้ำเงินสีเหลืองนะครับแล้วก็สีส้มนะครับสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีน้ำตาล แล้วก็เรื่องของวันนะครับที่ดีมีวันพุธนะวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับวันที่ติดขัดคือวันอังคารนะฮะแล้วก็ ทำบุญโอเคทำบุญชุดนี้ครับทำบุญกับเด็กทำบุญกับคนกำพร้านะครับเด็กกำพร้าหรือว่าทำบุญกับคนพิการนะครับแล้วก็ทำบุญกับ เรียกว่าสัตว์นะฮะจะเป็นสัตว์น้อยใหญ่อะไรก็ได้หรือสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงสัตว์หลงสัตว์บาดเจ็บสัตว์ ป่วยก็ได้นะครับเป็นอานิสงส์ที่แรงนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดครับในช่วงนี้มีดวงที่จะมีข่าวดีๆอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับลองดูนะโอเคลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ